สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XOLUM วันนี้ผม Mr. Move ก็ได้มีข่าวสารวงการเกมมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา XOLUM ด้วยนะครับ หลังจากที่ God of War Ragnarok ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทำให้ผู้กำกับอย่างคุณ Eric William มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง และก็ยังมีแฟนๆหลายคนที่จับตามองถึงผลงานในอนาคตของเขาอีกด้วย โดยที่คุณอีริกได้ให้สัมภาษณ์กับ Kinda Funny Game Spoiler Cast ในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีคำถามว่าเขาอยากทำเกมอะไรเป็นเกมต่อไปในอนาคต โดยที่คุณอีริกได้ให้คำตอบว่าเขาอยากลองกำกับ Castlevania เกมระดับตำนานจากทางค่ายโคนามินั่นเอง แต่คุณอีริกก็ได้บอกอีกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำ เพราะลิขสิทธิ์นั้นอยู่กับทางโคนามิ และทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่ามันมีปัญหามากมาย แต่ถ้าทางนั้นเต็มใจที่จะมอบลิขสิทธิ์ให้เขา เขาก็จะทำมันอย่างเต็มที่แน่นอน และเขาก็ยังบอกอีกว่าอยากให้แฟนๆผลักดันเรื่องนี้ให้มันเป็นจริงอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือออกมาว่าทางโคนามิได้ซุ่มพัฒนาภาคใหม่ของเกม Castlevania อยู่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณอีริกจะมีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้หรือเปล่านะครับ มากันที่อีกหนึ่งตำนานนะฮะ อย่าง Indiana Jones แฟนๆ ก็น่าจะกำลังจับตามองถึงภาพยนตร์ภาคใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายกันในปีหน้านะฮะ แต่ก็ยังมีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับคอเกม เมื่อมีข่าวออกมาว่าทาง Bethesda และ Machine Game ได้ร่วมมือกันจัดทำเกมภาคใหม่ของ Indiana Jones ออกมานะครับ โดยคุณ toddhoward นะครับโปรดิวเซอร์ของเกม Indiana Jones ได้ร่วมออกรายการพอดแคสต์ของคุณ Rex Friedman พร้อมกับเปิดเผยเบื้องหลังการสร้างเกมนี้เอาไว้ว่า จริงๆ แล้วพวกเขานำเสนอโปรเจกต์นี้ให้กับ LucasArts ตั้งแต่ปี 2009 แต่แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ดิสนีย์เข้าซื้อบริษัทหนังดังกล่าวทำให้โปรเจกต์นี้เกิดปัญหาและเพิ่งได้รับอนุญาตในการสร้างเมื่อไม่นานมานี้เองฮะ คุณทอดยังได้กล่าวอีกว่าการร่วมงานกับ Machine Game เป็นอะไรที่ราบรื่นดี และในเวลานี้ตัวเกมก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับ และคาดว่าอีกไม่นานเราคงได้ทราบว่าตัวเกมพร้อมวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ แต่เชื่อว่าแฟนๆ Indiana Jones น่าจะยกนิ้วถูกใจให้กับสิ่งนี้แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม